นี่นะครับอ่า เป็นดาบนะครับ อ่าเป็นในร้อยโอเค วันนี้มีในร้อยสัญญาบัตรนะครับมาควบคุมเนาะ มาควบคุม อ่า อ่าอ่า นี่นะ body camera มีนะเปิดหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยให้ดูนะฮะเนี่ยรถเลี้ยวเข้ามาอย่างนี้เลยนะ เนี่ย แล้วก็มาดักตรวจกันตรงนี้ครับนึกถึงความปลอดภัยไหม ถ้าเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาเนี่ย เจ้าหน้าที่รับผิดชอบไหมเอ่ย การตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับมันต้องนึกถึงความปลอดภัยของประชาชนนะ อ่าไม่ใช่เอาสะดวกเจ้าหน้าที่จะอ้างยุทธวิธียังไงก็เหอะ อืม วันนี้มีสัญญาบัตรนะ เนี่ยอ่าเดี๋ยวผมพาเนี่ยนะฮะ เนี่ยอ่าตอนนี้ไม่เรียกไม่ไม่เรียกตรวจแล้วนะครับ อ่าเนี่ย อ่า อ่า นี่นะเนี่ยแล้วมีมอเตอร์ไซค์ใครไม่ทราบนะมาจอดขวางตรงเนี้ย อ่า ทำไมอะครับก็ทำถูกก็ตั้งไปเลยครับ อ่า เดินขึ้นอีกเนี่ยเนี่ยเออ เออประชาชนมาถ่ายไม่ต้องเดินหลบอะครับหลบทำเพื่อเนี่ยมีสามคนนะ เออ ให้ดูนะนี่นี่นี่รถบัสนี่ฮะ รถบัสก็ต้องยูเทิร์นอย่างนี้นะฮะ เราต้องตีเลนกว้างนะครับเนี่ย ให้ดูเลยนะเนี่ย เนี่ยตั้งเนี่ย อ่า เนี่ย เนี่ยแล้วตรงเนี้ยมีชุดผู้ผู้ผู้ควบคุมเนี่ยเออ เออทำไมถึงไม่ตั้งป้ายชื่อผู้ควบคุมอะครับมีสัญญาบัตรแล้วอะ ซี ซี ที วี ก็ไม่มีเนี่ยพอประชาชนเดินมานะมาถ่ายแล้วก็เดินหนีขึ้นรถ เออปฏิบัติหน้าที่อะครับมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเลย เนี่ยดูฮะเดินขึ้นรถกันหมดเลยเนี่ยอ่าเนี่ย ดูว่ากลัวอะไรอะครับแค่กล้องประชาชนเอง เออ สตาร์ทเครื่องก็เกิดมลพิษอีกนะครับ เออ หลบทำไมครับหลบประชาชนทำไมอายทำไมอะกล้องเนี่ยปฏิบัติหน้าที่เนี่ยอ่าเห็นไหม เนี่ย เนี่ยดูดิเออเนี่ยเป็นอะไรกันนะครับ เออฮะ อุ้ยฮะหลบกันให้ใหญ่เลยเนี่ยดูดิ เออ เนี่ยไม่กี่นาทีเองอะ เออหลบกันทำไมอะครับปฏิบัติถูกต้องทำไปเลยครับ เออ เนี่ยดูเอหลบขึ้นกันใหญ่เลยเนี่ยเอามอไซค์เอาไปด้วยครับจอดกีดขวางการจราจรเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุ เนี่ยมอไซค์ผู้ต้องหามอไซค์ใครก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย เนี่ยเออเนี่ยดูดิ เออแปลกดีครับ เนี่ยพอประชาชนมาปุ๊บเก็บเดินขึ้นรถเลย แปลกไหม เพราะอะไรอะครับถึงต้องเดินขึ้นรถ เนี่ย เพราะอะไร นะฮะ ผมก็ตั้งคำถามนะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทำไปเลยครับ เพราะอะไรถึงต้องเดินหนีขึ้นรถนะฮะ ผมไม่ได้คือผมลงมาถ่ายเนี่ยผมไม่เคยพูดเลยนะ ว่าผมไม่ให้ตรวจค้น ไม่ให้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ หรือแม้กระทั่งกล่าวหาท่านนะ อืม อ่า เนี่ยอันนี้เนี่ยเนี่ยให้ดูเลยนะครับเนี่ยพอ มันทำเนี่ยเขาไม่ไม่ตรวจค้นนะแต่ ให้ดูนะครับเลี้ยวซ้ายมา อยู่ในเส้นขาวแดงด้วยอืม เจ้าหน้าที่จอดรถกีดขวางนะครับไม่มาตรวจค้นทิ้งรถไม่รู้รถผู้ต้องหาหรือรถเจ้าหน้าที่นะครับจอดไว้อยู่เลนซ้ายเราต้องสูญเสียช่องจราจรไปหนึ่งช่องนะครับ อ่าเพราะเจ้าหน้าที่มาตั้งด่านนะ